อยากลงทุนกับบ้านรีโนเวทสักหลัง ควรเลือกลงทุนในทรัพย์แบบไหนดี อันนี้เป็นคำถามที่ทีมงาน checkdd Renovate ได้รับเข้ามามากมายเลยนะคะ วันนี้เราก็อยากจะเสนอไอเดียเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะมีส่วนในการตัดสินใจเลือกทรัพย์ที่จะลงทุนในการรีโนเวทของเพื่อนๆได้นะคะ ลองถามตัวเองก่อนว่าการรีโนเวทครั้งนี้ทำไปเพื่อจุดประสงค์อะไร อยู่เอง ปล่อยเช่า ขายต่อนะคะ ถ้าอยากจะอยู่เองในปัจจุบันและเช่าได้ในอนาคต และขายในอนาคตข้างหน้า ก็คือการลงทุนระยะยาว จะมองภาพคนละแบบนะคะ กับการลงทุนเพื่อปล่อยเช่า ก็จะเป็นลงทุนระยะกลางนะคะ และการลงทุนรีโนเวทและต้องการขายเลย อันนี้จะเป็นการลงทุนในระยะที่สั้นที่สุดสำหรับการรีโนเวทจะแบ่งอยู่ 3 อย่างนี้นะคะ อย่างแรกรีโนเวทเพื่ออยู่เอง ปล่อยเช่าในอนาคต และขายในอนาคตข้างหน้านะคะ ก็คือระยะยาวที่สุด ระยะยาวที่สุดต้องดูอะไรบ้าง ตั้งแต่แบบบ้านเลยค่ะ บ้านที่คุณจะอยู่เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมดกี่ท่าน และมีเด็กหรือเปล่า มีผู้สูงอายุหรือเปล่า ตรงนี้นะคะ การออกแบบจะต้องคำนึงถึงเด็กและผู้สูงอายุด้วยนะคะ และถ้าต้องการที่จะปล่อยเช่าในอนาคต วัสดุที่เลือกใช้เนี่ยค่ะ อาจจะต้องเป็นวัสดุที่สามารถเปลี่ยนได้ไม่ยากนะคะ ก็จะมีหลายอย่าง อย่างงานพื้นเนี่ย อาจจะเป็นพวกพื้นลามิเนต พื้น SPC พวกนี้นะคะ ราคาที่ทำเนี่ยไม่สูง และเหมาะสำหรับเด็กและผู้สูงอายุนะคะ พื้นผิวสัมผัสค่อนข้างนุ่ม เมื่อถึงเวลา 3 ปี 5 ปีเราก็อาจจะเปลี่ยนพื้นได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะสำหรับแบบอื่นๆเนี่ยก็แล้วแต่ผู้อยู่อาศัยเลยนะคะ ในการที่จะเลือกทำและข้อ 2 สำหรับปล่อยเช่านะคะ เราจะต้องดูว่าตลาดที่เราต้องการผู้เช่าคือตลาดประมาณไหน และการออกแบบต่างๆ จะต้องอิงไปในรูปแบบของกลางๆ กลางๆหมายความว่าโทนสีของบ้านทั้งหมดหน้าตาภายนอกภายในนะคะ การจัดตกแต่ง เน้นที่เสียหายได้ การตกแต่ง การต่อเติม อาจจะเผื่อใจไว้ให้เสียหายได้นะคะ เพราะว่าผู้เช่าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าเราจะมีสัญญาในการเช่าก็ตามนะคะ เราก็อาจจะต้องเผื่อวัสดุต่างๆเอาไว้ด้วยนะคะ และค่าเช่าแต่ละเดือนนะคะ ที่เรามองไว้กับทำเลนั้นนะคะ เราจะขายในตารางเมตรละเท่าไหร่ ค่าที่ณเวลานั้นในระแวกแถวนั้นเนี่ย บ้านมือสองเนี่ยขายกันเท่าไหร่ ต่อให้เรารีโนเวทเสร็จแล้ว ผู้ซื้อซื้อเพราะความชอบความจำเป็นก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่า การทำให้น่าดูเนี่ยมันจะทำให้บ้านเราขายง่ายขึ้นนะคะ แต่ค่าที่ดินกับค่าบ้านเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นงานที่ขายต่อเนี่ย จะมีผล แยกกันนะคะ เพราะว่าคนซื้ออะค่ะเขาก็จะเน้นที่ ราคาของตลาดทำเลนั้นๆนะคะ เป็นหลักก็ทั้ง 3 ข้อนี้น่าจะตอบได้นะคะว่าทางเพื่อนๆต้องการจะรีโนเวทไปเพื่ออะไร แต่ถ้าอยากลงทุนไปก่อน และได้เงินกลับมาเลยเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นข้อ 2 ก็คือได้เช่านะคะ เช่า ก็เก็บระยะยาว ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้า เช่าก็จะได้เก็บระยะยาวกว่านะคะ เผื่อได้ว่าในอนาคตที่แพงขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นทรัพย์ชิ้นใหญ่ของเรา และถ้าเพื่อนๆกู้แบงค์นะคะ มาลงทุนทำรีโนเวทเพื่อปล่อยเช่าเนี่ย เราอาจจะได้เงินจากค่าเช่านะคะ ไปเป็นค่าผ่อนด้วย ก็เป็นการลงทุนที่ดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะสำหรับการรีโนเวทเพื่อลงทุน หากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะปรึกษาทีมงาน checkdd ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ Fanpage หรือ ทาง LINE นะคะ ได้เลยทางทีมงานยินดีตอบทุกคำถาม และเข้าประเมินหน้างานเป็นที่ปรึกษาทางการก่อสร้าง จนกระทั่งงานจบเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับใครที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ก็ติดตาม Channel YouTube ของ checkdd ต่อเนื่องไปได้เลยนะคะ ทางเราจะพยายามผลิตคลิปคอนเทนต์น่าสนใจออกมาเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ